สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูปิยพงศ์กันต่อนะครับ สำหรับบทเรียนออนไลน์นี้เป็นบทเรียนที่ 10 เรื่องกรดเบสโดยหัวข้อที่ครูจะสอนนักเรียนในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องการแตกตัวของกรดแก่และเบสแก่ ก่อนที่เราจะเริ่มศึกษาในบทเรียนนี้นะครับนักเรียนเราลองมาทบทวนความรู้จากการเขียนสมการการแตกตัวในน้ำของสารดังต่อไปนี้ครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนน่าจะพอตอบกันได้นะครับ สำหรับสารตัวแรกนะครับไฮโดรคลอริก ถ้าเราจะเขียนสมการการแตกตัว เป็นไอออนในน้ำมันก็จะต้องเกิดเป็น ไฮโดรเจนไอออนถูกไหมครับเพราะ hydrochloric acid เป็นกรดต่อไปนะครับ acetic acid เราก็สามารถเขียนได้ในทำนองเดียวกับ hydrochloric acid แต่มันจะมีความแตกต่างกัน นิดนึงตรงที่ สมการที่เราจะใช้ในการเขียนแสดงการเปลี่ยนแปลง ก็คือตัวเครื่องหมายลูกศรตรงนี้ มันจะมีความแตกต่างกันดังนี้ครับ ถ้าเป็น hydrochloric acid เราจะเขียนหัวลูกศรไปข้างหน้าอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดเป็น acetic acid เราจะเขียนลูกศรผันกลับได้ในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าที่เราเขียนเป็นไปข้างหน้าและผันกลับได้เนี่ยเพราะเหตุผลใด เห็นไหมครับนักเรียน acetic acid ก็จะมีไฮโดรเนียมไอออน ซึ่งจะเป็นตัวที่แสดงความเป็นกรด ถูกไหมครับ ต่อไปครับ แอมโมเนีย ก็สามารถที่จะเขียนสมการการแตกตัวเกิดเป็นไฮดรอกไซด์ไอออนเพราะแอมโมเนียเป็นเบสดังนี้ครับและตัวสุดท้ายนะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์ ก็จะเกิดไฮดรอกไซด์ไอออนเช่นเดียวกับแอมโมเนียถูกไหมครับ ก็จะได้สมการดังต่อไปนี้ครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียน ถูกกันครบทุกข้อไหมครับ คราวนี้ครับนักเรียนจากที่ทราบกันมาแล้วว่า กรดและเบสส่วนใหญ่เนี่ยจะแตกตัวในน้ำได้ แล้วก็ให้ผลิตภัณฑ์เป็นไอออนดังสมการที่เราเห็น4สมการนี้นะครับ ซึ่ง เมื่อมันเกิดเป็นไอออน จึงทำให้ในสารละลายเนี่ยสามารถที่จะ นำไฟฟ้าได้ ซึ่งกรดและเบส แต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะแตกตัวเป็นไอออนที่ไม่เท่ากัน สำหรับสารละลายที่มีความเข้มข้นเท่ากัน กรดหรือเบสที่แตกตัวได้ดีกว่ามันจะทำให้นำไฟฟ้าได้ดีกว่า โดยอาจจะสังเกตได้จากความสว่างของหลอดไฟดังนี้ครับนักเรียน นักเรียนลองพิจารณาดูนะครับจาก สารละลายทั้ง4ในการนำไฟฟ้า เห็นไหมครับมันก็จะมีความแตกต่างกัน เมื่อได้ลองพิจารณาจากรูปที่ปรากฏนะครับ กรดและเบสแต่ละชนิดนะครับนักเรียนจะแตกตัวเป็นไอออนได้ไม่เท่ากัน ซึ่งถ้านักเรียนสังเกตนักเรียนก็จะพบว่า กรดไฮโดรคลอริก จะมีความสว่างของหลอดไฟมากกว่า กรดอะซิติกถูกไหมครับ นั่นแสดงว่าสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยจะนำไฟฟ้าได้ดีกว่ากรดอะซิติก ในทำนองเดียวกันครับ สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ จะมีความสว่างของหลอดไฟมากกว่าสารละลายแอมโมเนีย ดังนั้นสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็จะนำไฟฟ้าได้ดีกว่า สารละลายแอมโมเนียนั่นเอง ที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไรครับ ก็แสดงว่าไอออนที่เกิดขึ้นในสารละลาย โซเดียมไฮดรอกไซด์จะต้องมีปริมาณมากกว่าไอออนที่เกิดขึ้นในสารละลายแอมโมเนีย ถูกไหมครับ นอกจากความสามารถในการนำไฟฟ้าแล้วเรายังสามารถใช้ pH ในการเปรียบเทียบความสามารถในการแตกตัวของกรดและเบสในสารละลายที่มีความเข้มข้นเท่ากันได้นะครับ โดยกรดจะมี pH น้อยกว่า 7 ส่วนเบสจะมี pH มากกว่า 7 ซึ่งความสามารถในการแตกตัวของกรดและเบสมันจะสัมพันธ์กับค่า pH โดยสารละลาย กรดที่มีความเข้มข้นเท่ากันกรดที่แตกตัวได้ดีกว่าก็จะมี pH ต่ำกว่า ในขณะเดียวกันเบสที่มีความเข้มข้นเท่ากัน เบสที่แตกตัวได้ดีกว่าจะมี pH สูงกว่านั่นเอง เราลองมาตรวจสอบความเข้าใจ ในการเปรียบเทียบค่า pH ของสารละลายโดยพิจารณาจากการนำไฟฟ้าดูนะครับ ให้นักเรียนเรียงลำดับสารละลายในรูปที่มี pH จากน้อยไปมากครับ นักเรียนน่าจะเรียงได้แล้วนะครับจากที่นักเรียนทราบมาแล้วนะครับว่า กรด จะมี pH ต่ำกว่าเบส และถ้าเราเปรียบเทียบสารละลายกรดด้วยกัน และสารละลายมีความเข้มข้นเท่ากัน เราก็เลยสามารถที่จะ พิจารณาจากการนำไฟฟ้าได้ กรดที่นำไฟฟ้าได้ดีกว่าก็จะแตกตัวเป็นไอออนได้ดีกว่า ดังนั้นถ้าแตกตัวเป็นไอออนได้ดีกว่า pH ก็จะต้องต่ำกว่า ดังนั้นสารละลายไฮโดรคลอริกจึงมี pH ต่ำกว่าสารละลายกรดอะซิติก สำหรับสารละลายเบสนะครับ สารละลายที่นำไฟฟ้าได้ดีกว่าจะแตกตัวเป็นไอออนได้ดีกว่า และมี pH สูงกว่า ดังนั้นสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์จึงมี pH สูงกว่าสารละลายแอมโมเนีย คราวนี้ครับนักเรียนเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับการแตกตัวของกรดและเบสกันนะครับ โดยในคลิปนี้เราจะศึกษาการแตกตัวของกรดแก่และเบสแก่กันก่อนนะครับ สำหรับกรดแก่นะครับนักเรียนจะสามารถแตกตัวเป็นไอออนในน้ำได้มาก ซึ่งเราจะถือว่าการแตกตัวของกรดแก่นั้นแตกตัวได้อย่างสมบูรณ์ ยกตัวอย่างเช่นครับ กรด HX เมื่อเป็นกรดแก่ ถ้าแตกตัวในน้ำมันก็จะเกิดเป็นไอออน ก็คือ ไฮโดรเจนไอออนและ ไอออนลบของกรด ในที่นี้ก็จะเป็น X ลบ นักเรียนสังเกตที่ รูปภาพที่แสดงการแตกตัวหรือไอออนหรือสารที่อยู่ในน้ำนี้ นี่คือก่อนแตกตัวก็จะมีเฉพาะโมเลกุลของกรด แต่หลังที่แตกตัวแล้วนะครับนักเรียนจะพบว่าจะไม่มีโมเลกุลของกรดเหลืออยู่เลย แต่จะมีเฉพาะไอออนบวกและไอออนลบ เราก็จะสามารถเขียนสมการแสดงการแตกตัวเป็นไอออนได้ดังนี้ครับ HX เกิดเป็นไฮโดรเจนไอออนและ X ลบ สิ่งที่จะแสดงถึง การแตกตัวได้อย่างสมบูรณ์ ก็จะเป็นเครื่องหมายลูกศรครับนักเรียน ก็จะเขียนลูกศรไปข้างหน้าอย่างเดียว นะครับ ไม่ว่าเราจะเอา HX บวกกับน้ำ แล้วเกิดเป็นไฮโดรเนียมไอออนกับ X ลบ สิ่งที่จะเป็นตัวบอกว่าแตกตัวเป็นไอออนได้อย่างสมบูรณ์ก็คือ เครื่องหมายลูกศรตัวนี้ครับนี้จากการแตกตัว เป็นไอออนของสารละลายกรด เราจึงสามารถที่จะนำมาหาความเข้มข้นของไอออนที่เกิดขึ้นได้โดยพิจารณาจากกราฟ ดังนี้ครับนักเรียน ความเข้มข้นของ ไฮโดรเจนไอออน และความเข้มข้นของ X ลบจะเท่ากัน เราสามารถพิจารณาได้จากสมการเลยครับนักเรียน ก็คือไฮโดรเจนไอออนและ X ลบเนี่ย จะมีอัตราส่วนเป็น1 ต่อ 1 จากกราฟนี้เราเลยสามารถที่จะพิจารณาความเข้มข้นของไอออนบวกและไอออนลบโดยดูจากความเข้มข้น ของสารละลายกรด ได้เลย นะสุดท้ายเราก็จะบอกได้ว่าความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนและความเข้มข้นของ X ลบ จะเท่ากับความเข้มข้นของสารละลายกรดนั่นเอง นะครับ มาดูตัวอย่างการแตกตัวเป็นไอออนของกรดแก่กันครับนักเรียน ตัวอย่างปฏิกิริยาของกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น 1 โมลาร์ในน้ำไฮโดรคลอริกจะแตกตัวได้ไฮโดรเจนไอออนและคลอไรด์ไอออนถูกไหมครับ ดังสมการนี้ครับ สังเกตนะครับตัวลูกศรนักเรียนก็จะต้องเขียน ลูกศร ที่จะแสดงว่าแตกตัวได้อย่างสมบูรณ์ก็คือลูกศรจะต้องมีทิศทางเดียว นั้นเมื่อเริ่มต้นนะครับมีไฮโดรคลอริก 1 โมลาร์ ก่อนที่จะเกิดการแตกตัว ไฮโดรเจนไอออนและไอออนลบในที่นี้ก็คือคลอไรด์ไอออน จะยังไม่เกิดถูกไหมครับก็จะเป็น ศูนย์อยู่ แต่เมื่อสิ้นสุดการแตกตัวครับนักเรียน ไฮโดรคลอริกครับ ก็จะ แตกตัวได้หมดก็คือจะ ไม่มี ไฮโดรคลอริกเหลืออยู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนักเรียนก็จะเกิดไฮโดรเจนไอออนและคลอไรด์ไอออนซึ่งความเข้มข้นที่ได้มันจะมีปริมาณเท่ากับความเข้มข้นเริ่มต้นของกรดไฮโดรคลอริก สำหรับเบสแก่นะครับนักเรียนก็สามารถที่จะแตกตัวเป็นไอออนในน้ำได้มากจนถือว่าแตกตัวได้อย่างสมบูรณ์ได้เช่นเดียวกับกรดแก่ มาดูตัวอย่างนะครับอย่างเช่น เบสที่มีสูตรเป็น BOH มันก็จะสามารถแตกตัวเป็นไอออนในน้ำได้อย่างสมบูรณ์ดังนั้นครับนักเรียนในสารละลายเนี่ยมันจะมีไอออนบวกก็คือ B บวกและ ไฮดรอกไซด์ไอออนที่เป็นไอออนลบ และมันจะไม่มีโมเลกุลของเบสแก่เหลืออยู่ นะครับเราจึงสามารถที่จะเขียน สมการในรูป การแตกตัวของเบสแก่ที่อยู่ในรูปทั่วไปได้ดังนี้ครับ ก็จะเป็น BOH แล้วเกิดเป็น B บวกก็คือได้เป็นไอออนบวกของเบสแล้วก็ไฮดรอกไซด์ไอออน นะครับโดยสิ่งที่จะ แสดงว่ามันแตกตัวเป็นไอออนได้อย่างสมบูรณ์ก็คือจะเป็นเครื่องหมายลูกศรตามที่ตัวอย่างเช่นเดียวกับกรดนะครับก็คือจะมีทิศทางไปข้างหน้าเท่านั้น นักเรียนครับเรามาดูตัวอย่างการแตกตัวเป็นไอออนของเบสแก่กันนะครับ อย่างเช่นสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับนักเรียน เข้มข้น 0.1 โมลาร์ เมื่อเราเขียนสมการแสดงการแตกตัวเป็นไอออนของโซเดียมไฮดรอกไซด์ ก็จะเกิดเป็นโซเดียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนถูกไหมครับ เมื่อพิจารณาจากสมการก็จะได้ว่าถ้าเริ่มต้นความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็น 0.1 โมลาร์ไอออนทั้งสองนี้มันจะยังไม่เกิดถูกไหมครับตอนเริ่มต้น แต่เมื่อสิ้นสุด ก็คือเมื่อมันแตกตัว ได้อย่างสมบูรณ์แล้วตัวโซเดียมไฮดรอกไซด์จะต้องไม่เหลือแต่มันจะเกิดเป็นโซเดียมไอออน 0.1 โมลาร์และไฮดรอกไซด์ไอออน 0.1 โมลาร์ เห็นไหมครับ ความเข้มข้นของไอออนที่เกิดขึ้น มันจะเท่ากับความเข้มข้นเริ่มต้นของเบสแก่ ลักษณะคล้ายกับการแตกตัวของกรดแก่เลย มาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างครับ ก็คือสารละลายแบเรียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น1โมลาร์ เราก็สามารถที่จะเขียนสมการการแตกตัวเป็นไอออนได้ ดังนี้นะครับนักเรียน แบเรียมไฮดรอกไซด์ก็จะเกิดเป็นแบเรียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออน นั้นครับเมื่อเริ่มต้น ที่ 1 โมลาร์ของแบเรียมไฮดรอกไซด์ เมื่อสุดท้ายของการแตกตัวเป็นไอออน มันจะเกิด แบเรียมไอออน 1 โมลาร์ แต่มันจะเกิดไฮดรอกไซด์ไอออน 2 โมลาร์ครับนักเรียน เพราะว่า ไฮดรอกไซด์ไอออน ที่เกิดขึ้นมันได้มากกว่าของแบเรียมไอออน ตามอัตราส่วนหรือตามสมการนี้ก็จะเป็น 1 ต่อ 2 ดังนั้นสุดท้ายความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ย จะได้ 2 โมลาร์ มากกว่าความเข้มข้นของแบเรียมไอออน เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะพิจารณาปริมาณไอออนที่เกิดขึ้นจากเบสแก่ได้ โดยดูจากสมการการแตกตัวเป็นไอออนด้วยนะครับ เรามาลองทำโจทย์ตรวจสอบความเข้าใจเกี่ยวกับ การแตกตัวของกรดแก่และเบสแก่กันดูนะครับนักเรียน ให้นักเรียนเขียนแผนภูมิแท่งแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มข้น และการแตกตัวของสารละลายแบเรียมไฮดรอกไซด์ โดยสมการการแตกตัวเป็นดังนี้ นักเรียนครับ จากสมการการแตกตัวเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าแบเรียมไอออนเนี่ย จะเป็นจำนวนเท่ากับแบเรียมไฮดรอกไซด์ แต่ไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยจะเป็น 2 เท่าของแบเรียมไฮดรอกไซด์ ดังนั้นความเข้มข้นของแบเรียมไอออนหลังจากการแตกตัวเนี่ยจะเท่ากับความเข้มข้นของแบเรียมไฮดรอกไซด์ในตอนเริ่มต้น เพราะแบเรียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่แตกตัวได้ 100% ถูกไหมครับ ในขณะที่ไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยความเข้มข้นของมันเนี่ยจะเป็น 2 เท่าของ แบเรียมไฮดรอกไซด์ ดังนั้นเราสามารถที่จะเขียนแผนภูมิแท่งแสดงความสัมพันธ์ของความเข้มข้นของสารได้ดังนี้ครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างกรดแก่และเบสแก่กันครับ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนักเรียนจะพบว่ากรดแก่เนี่ย จะ เป็น กรดทวิภาคอยู่ 3 ตัว ถูกไหมครับ ซึ่งเป็นกรดทวิภาคของ ธาตุเฮโลเจน ยกเว้น กรดไฮโดรฟลูออริก เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีกรดออกซิอีก 2 ตัว ก็คือกรดไนตริกและกรดเปอร์คลอริก สำหรับเบสแก่ล่ะครับนักเรียน ถ้านักเรียนสังเกตเนี่ยนักเรียนจะพบว่า สารที่เป็นเบสแก่เนี่ยมันจะเป็นไฮดรอกไซด์ของ หมู่ 1 หมู่ 2 ถูกไหมครับ ยกเว้นแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ เห็นไหมครับ เราก็จะมีข้อสังเกตเกี่ยวกับสารที่เป็นกรดแก่และเบสแก่ เพื่อที่จะไปใช้พิจารณาในการคำนวณการแตกตัว หรือในการเกิดปฏิกิริยาต่อไปนั่นเอง คราวนี้ครับนักเรียน เราลองมาดูตัวอย่างการคำนวณเกี่ยวกับกรดแก่และเบสแก่กันดูนะครับ ถ้าต้องการสารละลายที่มีความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนและโบรไมด์ไอออนชนิดละ 0.6 โมลต่อลิตร ก็คือ 0.6 โมลาร์ จะต้องใช้แก๊สไฮโดรเจนโบรไมด์กี่โมล ละลายในน้ำจนได้สารละลาย 2 ลิตร อันดับแรกนักเรียนก็จะต้องเขียนสมการการแตกตัวก่อน เพื่อที่จะดูว่า อัตราส่วนของไฮโดรเจนโบรไมด์ไฮโดรเจนไอออนและโบรไมด์ไอออน มันจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันอย่างไร ในเมื่อโจทย์บอกความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนและโบรไมด์ไอออนมา เราสามารถใช้ความเข้มข้นนี้ ไปคำนวณหาจำนวนโมลของไฮโดรเจนโบรไมด์ได้ นั้นจากสมการการแตกตัว และ ข้อมูลจากโจทย์ที่เราทราบ เราก็สามารถที่จะไปใช้คำนวณหาความเข้มข้นเริ่มต้นของไฮโดรเจนโบรไมด์ได้ เมื่อเราได้ความเข้มข้นเริ่มต้น เราก็สามารถเปลี่ยนความเข้มข้นนี้เป็นโมลได้นั่นเอง ดังนั้นเราจะได้ว่าจำนวนโมลของไฮโดรเจนโบรไมด์เท่ากับจำนวน โมลของไฮโดรเจนโบรไมด์ในสารละลาย 1 ลิตร ซึ่งได้มาจากตรงไหนครับ ก็ได้มาจากความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนและโบรไมด์ไอออน ดังนั้น เราจะได้ว่า 0.6 โมลของไฮโดรเจนโบรไมด์ ต่อสารละลาย 1 ลิตร แต่ตอนนี้สารละลายมีเท่าไหร่ครับ 2 ลิตร นั้นเมื่อคูณปริมาตรสารละลายเข้าไป ปริมาตรสารละลายก็จะตัดก็จะได้จำนวนโมลของไฮโดรเจนโบรไมด์เท่ากับ 1.2 โมล นั่นเอง คราวนี้ครับนักเรียนเรามาดูตัวอย่างการคำนวณเกี่ยวกับ เบสแก่กันบ้างนะครับ สารละลายสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์ มีปริมาตร 0.4 ลิตร มีความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน 1 โมลต่อลิตร ถ้าเติมน้ำจนได้สารละลายปริมาตร 2 ลิตร จงคำนวณหาโมลและความเข้มข้นของสตรอนเซียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออน จากข้อมูลนะครับนักเรียน สตรอนเซียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่ แตกตัวเป็นไอออนใน 100% ดังนั้นเนี่ย เมื่อเราจะคำนวณหาโมลของสตรอนเซียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนเราก็สามารถที่จะหาได้จากโมลของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์ แล้วเราก็จะได้สมการดังนี้ครับสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์แตกตัวเป็นสตรอนเซียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออน โดยโมลของสตรอนเซียมไอออนจะเท่ากับโมลของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์ โมลของไฮดรอกไซด์ไอออนจะเป็น2เท่าของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์ ซึ่งในโจทย์บอกความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนมาเท่ากับ 1 โมลาร์ถูกไหมครับ นั้นเราจะใช้ความเข้มข้นตรงนี้ไปหาจำนวนโมลของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์ก่อน แล้วเราก็จะได้โมลสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์เท่ากับ1 โมลาร์ตรงนี้มันก็คือ 1 โมลของไฮดรอกไซด์ที่อยู่ในสารละลาย 1 ลิตร แล้วเราก็คูณด้วยปริมาตรของสารละลาย ก็คือ 0.4 ลิตร ทำไมเราไม่ใช้ 2 ลิตรครับนักเรียน เพราะว่า จำนวนโมลของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์ จะต้องเป็นจำนวนโมลของสารละลายก่อนที่จะเติมน้ำ ถูกไหมครับ ดังนั้น ปริมาตรสารละลายก็จะตัด ก็จะได้โมลไฮดรอกไซด์ก็เปลี่ยนโมลไฮดรอกไซด์ไอออนไปเป็นโมลของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์จากสมการเนี่ยไฮดรอกไซด์ไอออน 2 โมล เท่ากับสตรอนเซียมไอออน 1 โมลดังนั้นเราจึงคูณด้วย 1 โมลของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์ต่อ 2 โมลของไฮดรอกไซด์ ไฮดรอกไซด์ตัดกันนะครับก็จะได้โมลของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์เท่ากับ 0.2 โมล สตรอนเซียมไฮดรอกไซด์ 1 โมลได้สตรอนเซียมไอออน 1 โมล แต่ได้ไฮดรอกไซด์ไอออน 2 โมลดังนั้นถ้าสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์ 0.2 โมลก็ต้องเกิดสตรอนเซียมไอออน 0.2 โมลและเกิดไฮดรอกไซด์ไอออนเป็น 2 เท่า ก็คือ 0.4 โมลนั่นเอง คราวนี้เรามาหาความเข้มข้นของสตรอนเซียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนหลังจากเติมน้ำครับ ในเมื่อเรารู้จำนวนโมลมาแล้ว เมื่อเติมน้ำไปจำนวนโมลไม่เปลี่ยนถูกไหมครับแต่ความเข้มข้นจะเปลี่ยน นั้นเราก็จะได้ว่า ความเข้มข้นของสตรอนเซียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนอยู่ในสารละลายปริมาตร 2 ลิตร ดังนั้นก็จะได้โมลต่อปริมาตรสารละลายเป็น 0.2 โมลต่อ 2 ลิตรสำหรับสตรอนเซียมไอออน และ 0.4 โมลต่อปริมาตร 2 ลิตรสำหรับไฮดรอกไซด์ไอออนก็จะได้ความเข้มข้นของสตรอนเซียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนดังนี้ เรามาดูแบบฝึกหัดการคำนวณเกี่ยวกับการแตกตัวของกรดแก่และเบสแก่กันนะครับนักเรียน เรามาดูทีละข้อเลยนะครับสำหรับข้อ 1 สารละลายกรด ไฮโดรไอโอดิก ปริมาตร 500 มิลลิลิตรจะมีไอโอไดด์ไอออนเข้มข้น 0.2 โมลต่อลิตร จะมีไฮโดรเนียมไอออน กี่โมล เราจะคำนวณไฮโดรเนียมไอออนในสารละลายนี้ และเราทราบความเข้มข้นของไอโอไดด์ไอออน ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ความเข้มข้นนี้ไปเปลี่ยนเป็นจำนวนโมลก่อน หลังจากนั้นเราก็เอาโมล ของไอโอไดด์ไอออนเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นโมลของไฮโดรเนียมไอออนได้เลย ดังนั้นสำหรับข้อ1นะครับ เนื่องจากว่ากรดไฮโดรไอโอดิกเนี่ยมันแตกตัวเป็นไอออนได้ 100% ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นไฮโดรเนียมไอออนที่เกิดขึ้นเอง หรือไอโอไดด์ไอออนที่เกิดขึ้น มันจะเท่ากับความเข้มข้นของกรด แต่สำหรับ ข้อนี้ข้อมูลที่เราทราบก็คือเราทราบไอโอไดด์ไอออน เราก็สามารถใช้ไอโอไดด์ไอออนนี้หาไฮโดรเนียมไอออนได้เช่นเดียวกัน เราจะหาจำนวนโมลของไฮโดรเนียมไอออนจากความเข้มข้นของไอโอไดด์ไอออน ซึ่งไอโอไดด์ไอออนเนี่ยเข้มข้น 0.2 โมลต่อลิตร มันก็คือ 0.2 โมลของไอโอไดด์ไอออนต่อสารละลาย 1,000 มิลลิลิตร ในสารละลายเรามีปริมาตร 500 มิลลิลิตร แล้วก็คูณปริมาตรสารละลายไป เราก็จะได้จำนวนโมลของไอโอไดด์ไอออนที่อยู่ในสารละลาย หลังจากนั้นเปลี่ยนจำนวนโมลของไอโอไดด์ไอออนไปเป็นโมลของไฮโดรเนียมไอออน ด้วยการคูณ 1 โมลไฮโดรเนียมไอออนต่อ 1 โมลไอโอไดด์ไอออน เพราะโมลมันเท่ากันถูกไหมครับ เราก็จะได้โมลของไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับ 0.1 โมล ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อไปครับข้อ 2 ครับ เรามาดูการคำนวณเกี่ยวกับ สารละลายเบสกันบ้าง ถ้าต้องเตรียม โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ที่มีความเข้มข้น ของไฮดรอกไซด์ไอออนในสารละลายเท่ากับ 0.5 โมลต่อลิตร ปริมาตร 250 มิลลิลิตร จะต้องใช้โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์กี่กรัม ก่อนที่เราจะได้โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นี้ เช่นเดิมครับนักเรียน เราก็จะมาเขียนสมการก่อน โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์แตกตัวเป็นโพแทสเซียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออน และเนื่องจากว่าเป็นเบสแก่ก็จะแตกตัวเป็นไอออนได้อย่างสมบูรณ์ ก็คือแตกตัวได้ 100% ดังนั้นก่อนที่เราจะ ไปหามวล เราก็จึงต้องใช้ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนที่เกิดขึ้น ก็คือ 0.5 โมล ต่อ 1,000 มิลลิลิตร 0.5 โมลของไฮดรอกไซด์ไอออนต่อ 1,000 มิลลิลิตรของสารละลาย เราก็คูณด้วยปริมาตรสารละลายเพื่อที่จะคำนวณหาโมลของไฮดรอกไซด์ไอออน หลังจากนั้นก็เลยต้องคูณด้วย 1 โมลโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ต่อ 1 โมลไฮดรอกไซด์ไอออน แล้วก็เปลี่ยนโมลโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นี้ไปเป็นมวล ก็คูณด้วย 56.11 กรัมโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ต่อ 1 โมลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ เมื่อคิดเลขออกมาก็จะได้เท่ากับ 7.0 กรัมของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นั่นเอง แสดงว่าเราจะต้องใช้โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ 7.0 กรัม เราจะต้องตอบตามเลขนัยสำคัญนะครับ เพราะว่า ผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้มันมาจาก ผลหารและผลคูณถูกไหมครับเราก็จะดูจาก ตัวเลขนัยสำคัญที่จำนวนน้อยที่สุดก็คือดูจากความเข้มข้นตรงนี้ก็คือ 0.5 0 ซึ่งก็จะมีเลขนัยสำคัญ2ตัวนั้นคำตอบก็จะต้องตอบเป็นเลขนัยสำคัญ2ตัวนั่นเอง เอาละครับเรามาสรุปบทเรียนกันครับนักเรียนสำหรับ การแตกตัวของกรดแก่และเบสแก่ที่เราเรียนกันในบทเรียนนี้นะครับเราสามารถที่จะสรุปบทเรียนได้ดังนี้ครับนักเรียนกรดแก่และเบสแก่สามารถแตกตัวเป็นไอออนในน้ำได้มากจนถือว่าแตกตัวได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นในสารละลายจึงมีเฉพาะไอออนที่เกิดขึ้นจากการแตกตัวของกรดแก่และเบสแก่เท่านั้น และ ความเข้มข้นของไอออนในสารละลายกรดแก่และเบสแก่ หรือการคำนวณปริมาณอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เช่นจำนวนมวลของสาร สามารถคำนวณได้โดยอาศัยความเข้มข้นของสารละลายกรดแก่หรือเบสแก่ ที่เราจะดูตามความสัมพันธ์จากสมการการแตกตัวของกรดแก่และเบสแก่นั้น เป็นไงบ้างครับในการคำนวณการแตกตัวของกรดแก่และเบสแก่ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวบทเรียนต่อไปนะครับ เราจะมาคำนวณเกี่ยวกับการแตกตัวของกรดอ่อนและเบสอ่อน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะใช้วิธีการเดียวกับการคำนวณการแตกตัวของกรดแก่และเบสแก่ได้หรือไม่ ในบทเรียนหน้าเราจะมาเจอกันครับสำหรับบทเรียนนี้สวัสดีครับ